สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้บ้านสวน ลุงมน พามาเก็บมะม่วงจากไปยำ นี่เป็นต้นมะม่วงที่อยู่หน้าบ้าน ปีนี้ก็อย่างดกเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวมาบีบมะม่วงไปยำกัน ฝานมะม่วงกันเนาะ ปอกเปลือกมะม่วง อากาศอย่างร้อนเลยวันนี้ที่นี่ลุงมนนึกอยาก ยำมะม่วงก็เลยมาเก็บหน้าบ้านจักหน่วยหนึ่ง ลูกหนึ่ง ยำ อันนี้จะไม่ซับนะจ๊ะเพราะว่าใช้วิธีขูดเอาขูดเส้นเอา ได้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปยำกันเลยจ้ะ ยำมะม่วง จิ้มนะจ๊ะ ยำมะม่วง ใส่ปลาฉลาด อืม เค็มอะ เค็ม <laughs> รสชาติมัน กลมกล่อม ไปทางเค็ม แด อืม เค็มแด กินหน้าบ้าน อ้าวกินยำมะม่วงนะจ้า มาละมือกันซะเหนื่อยแล้วทั้งวัน ตัดก็หอมใหญ่หอมแดงอร่อยเลยเนาะ
เค็มไปนะ
เค็มไปนิด
เค็มนิดหน่อย
กินยำมะม่วงจ้าย่า